ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับเดี๋ยวดูกันองค์แรกเลยพี่มีพระบูชาห้านิ้วหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สวยโคตร สวยสุดๆพี่ นี่ครับ ปีหนึ่งเจ็ดพี่ปีหนึ่งเจ็ดโอ้โหพี่สุดยอด สวยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ รวมส่งให้ทุกกรณี รวมส่งให้ทุกกรณีจ้ะ วันนี้อยากขาย สามพันห้าร้อย ไม่ขายวันนี้ขายเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย ชอบโทรชอบ add ไลน์ครับ มีพยันพี่ หลวงพ่อกวยชุดตินทโล หลวงพ่อนี่ครับพี่ พยันครับจานมือครับพี่หนุมาน หรือลูกพระพายตายไม่เป็นครับ มีปั๊มตาวัด ผืนนี้พี่เอาพันสองครับพันสอง พันสองหายากเลยพี่นะพยันพระกวยครับพันสองครับพี่ งานประกวดพระเครื่องที่พิโลกเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะ พี่ท่านใดปิดพระครับฝากส่งประกวดฝากได้เลยนะ ส่งประกวดเป็นชื่อพี่ได้เลยนะครับพี่ มีมีดนี่ครับพี่ มีดาบพี่มีดาบพ่อกวยครับไม่มีดาบพ่อเดิม มีดาบพ่อเดิมครับยันพ่อเดิมครับ นี่ยาวสามสิบห้านะพี่นะยาวสามสิบห้านิ้ว นี่ครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่มีดาบมหาราชหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับพี่ เอาสามพันบาทพี่ สามพันบาทรวมส่งให้ครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่ยาวสามสิบห้านิ้วทั้งด้าม เลยทั้งด้ามเลยพี่ ทั้งด้ามเลย สามพันบาทจ้ะพี่จ๋า รวมส่งให้เลยพี่รวมส่งให้รวมส่งให้จ้ะพี่ จะส่งให้เลยจ้ะพี่นะนี่ครับเราก็กำลังแพ็คของไปขายของไปครับขายจริงส่งจริงครับพี่ คมแฝก คมแฝกหลวงพ่อเดิมครับจานเต็มเลย สมัยก่อนนะพี่เนาะสมัยก่อนครับเขานิยมพี่นะคมแฝกครับมีดหมอคมแฝกไม้ตะพด ไม้คู นี่ครับ ที่ยาวประมาณสามสิบสองนิ้วนะ แป๊บนะครับวัดอีกทีหนึ่ง อ๋อยาวยี่สิบห้านิ้วครับพี่ คมแฝกยาวยี่สิบห้านิ้ว เอาพันห้าจ้ะพี่พันห้า คมแฝกพ่อเดิมครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ไม้ตะพดหวาย อันนี้หวายพี่ ไม้ตะพดนะหวาย หัวไม้ตะพดจานอักขระเต็มเลย เป็นหวายหลวงพ่อเดิมครับพี่พันห้าครับ ยาว นี่ครับ อักขระเลขยันเต็มเลยครับพี่ หลวงพ่อเดิมครับ ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์ได้ครับพันห้า ความยาวนะ ความยาวนะพี่นะ ความยาวสามสิบสองนิ้วอะพี่ สามสิบสองนิ้ว ความยาวสามสิบสองนิ้วจ้ะพี่ พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาเลย พันห้าครับพี่ ผมรวมส่งให้เลยพี่ แล้วก็นี่ครับ มีมีดหมอพ่อเดิม ด้ามไม้ฝักไม้โคตรน่าใช้เลยพี่ เอาพันห้า มีดหมอครับ หลวงพ่อเดิมครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับพี่ หายาก หายากพี่ขายกันเป็นหมื่นเป็นแสนผมขายพันห้า ห้านิ้ว ชอบโทรครับ add ไลน์มาครับพี่ ดูกันต่อนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาโคตรสวยเลยพี่พิมพ์สร้อยสังวาน สวยมาก เพิ่งได้มาใหม่ครับพี่ เอาเก้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด โอ้โหพี่ใจละลายเลย เอาเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทครับพี่ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าพี่เนื้อนวะโคตรสวยเลยพี่ พี่ดูครับจมูกคมๆเลยครับพี่ปากคมๆครับตาคมๆสวยมากครับพี่ เอาเก้าร้อยบาทจ้ะ ชอบพี่ add ไลน์มาครับชอบโทรมาครับ นี่ พี่ครับวัดบวรครับข่มคุมปางฤดูหนาวสวยแชมเปี้ยนโลก พร้อมตลับเอาไปเลยครับเจ็ดร้อยเนี่ย เจ็ดร้อยครับพี่ สวยสุดๆพระกิ่งปาวเลศวัดบวรครับ เจ็ดร้อยครับ นี่ องค์นี้ก็พระกิ่งปาวเลศครับพี่คนละพิมพ์นะ สวยมากเอาเจ็ดร้อยเหมือนกันพี่ พร้อมตลับฝังเพชรไปเลยครับ ยี่สิบห้าศตวรรษพี่รัศมีสสารเลย เอาหกร้อยพี่ อันนี้บล็อกมีเข็มด้วยนะเนี่ย หางหงมีเข็ม เอาหกร้อยบาท พี่ชอบพี่ add ไลน์มาเลย ตอนนี้พี่นี่นี่ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ เอาหกร้อย มีตะกรุดปู่ทิมพี่ มีจานด้วยนะ ในตะกรุดปู่ทิมพี่ ตะกรุดสาลิกาครับปู่ทิมครับ มีจานเต็มเลย เอาเก้าร้อยชุดนี้เก้าร้อยเอาเก้าร้อย มีนาดูนพี่หน้าปก พระธาตุนาดูนครับหน้าปก มีมิตรพระธาตุขึ้น เอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาทครับพี่หน้าปกพระธาตุนาดูน พี่ครับ พี่ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ นี่ สุดยอด หมดแล้วนะมีแค่อันเดียวนะเก้าร้อยพี่เก้าร้อย พี่ดูครับโคตรสวยเลย จานเต็มเลยพี่ดู หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เก้าร้อยบาท พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาเลยครับ หนุมานจับเข่าปุสุน ตัวใหญ่ๆ หนึ่งพันห้าร้อยบาท งาแกะตัวใหญ่ๆ ส่งประกวดก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ชอบโทรมาเลย เหลือหลวงปู่ทวดจ้า เหลือหลวงปู่ทวดหัวโตครับรุ่นแรก เหลือหลวงปู่ทวดครับพี่ ครับพี่เอาหกร้อยครับหกร้อย หกร้อยจ้า ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาเลยครับพี่นี่หุ่นพยนต์หุ่นพยนต์พี่หุ่นพยนต์จ้า นี่หุ่นพยนต์ครับ เก้าร้อยพี่ หลวงพ่อผินนะโคตรหายากกันเลยนะ พ่อผินนะ ปิดตาปู่ศรีวัดอ่างศิลาเอาหกร้อย ปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน โคตรสวยเลย ปั้นมือด้วย มวลสารเพียบ เอาหกร้อย อีกหนึ่งองค์พี่เนี่ยนี่พิมพ์สังกระจาย ปิดตาพิมพ์ปั้นสังกระจายหกร้อย พ่อแก้ววัดเครือวัน สวยแชมป์เป็นโลก เนื้อผงผสมกะลานะพี่นะแก่ง มวลสารเพียบ อี พี เนี้ยผมต้องกราบสวัสดีนะจ๊ะ พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า สวัสดีครับ